สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้จะเป็นตอนที่5ของบทที่12ค่ะเรื่องการนมัสการ2ประเภทเชิญรับฟังกันเลยนะคะ พระคริสต์ทรงปฏิญาณพระองค์เองเป็นผู้แทนและเป็นผู้ค้ำประกันและพระองค์ไม่ทอดทิ้งผู้ใดพระองค์ผู้ไม่อาจทนดูมนุษย์เผชิญกับการถูกทำลายเป็นนิจโดยไม่ได้ทุ่มเทชีวิตของพระองค์จนถึงมรณาเพื่อเขาเหล่านั้นแต่จะทอดพระเนตรด้วยความสงสารและเมตตาต่อจิตวิญญาณที่สำนึกว่าตนช่วยตนเองให้รอดไม่ได้ พระองค์จะไม่ทอดพระเนตรผู้ที่อ้อนวอนด้วยตัวสั่นโดยไม่พยุงเขาขึ้นมาพระองค์ทรงเปิดทางไปสู่แหล่งอำนาจทางศีลธรรมเพื่อมนุษย์โดยการทรงไถ่ของพระองค์พระองค์จะไม่ละเลยที่จะใช้อำนาจของพระองค์เพื่อเรา เรานำบาปและความทุกข์ใจไปยังพระบาทของพระองค์ได้เพราะพระองค์ทรงรักเราพระเนตรและพระดำรัสของพระคริสต์เชิญชวนให้เราวางใจพระองค์ พระองค์จะทรงดัดแปลงและปั้นอุปนิสัยของเราให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในกองทัพทั้งหมดของซาตานไม่มีอำนาจที่จะเอาชนะจิตวิญญาณแม้ดวงเดียวที่มอบตัวเองให้พระคริสต์ด้วยความวางใจได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและผู้ไม่มีพลังนั้นพระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมากจากอิสยาห์บทที่40ข้อ29ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น พระเป็นเจ้าตรัสว่าเพียงแต่ยอมรับความผิดของเจ้าว่าเจ้ากบฏต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเราจะเอาน้ำสะอาดพรมเจ้าทั้งหลายแล้วเจ้าจะสะอาดพ้นจากมลทินทั้งหลายของเจ้า และเราจะชำระเจ้าจากรูปเคารพทั้งหลายของเจ้าจากใน1ยอห์นบทที่1ข้อ9เยเรมีย์บทที่3ข้อ13และเอเสเคียลบทที่36ข้อ25ก่อนที่เราจะได้รับการอภัยและพบกับสันติสุขเราจะต้องรู้จักตัวเราเองเป็นความรู้ที่จะนำเราไปสู่ความเสียใจที่ได้ทำบาป ฟาริสีไม่รู้สึกสำนึกในบาป พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานกับพวกเขาไม่ได้ จิตวิญญาณของพวกเขาสวมเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรมของตัวเองลูกศรของพระเจ้าซึ่งเล็งโดยมือของทูตสวรรค์ไม่อาจแทงทะลุได้ ผู้ที่รู้ว่าตนเองเป็นคนบาปเท่านั้นที่พระคริสต์จะทรงช่วยให้รอดได้ พระองค์เสด็จมาเพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเชลย ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับเป็นอิสระ จากในลูกาบทที่4ข้อ18คนสบายไม่ต้องการหมอ ในลูกาบทที่ 5 ข้อ 31 เราต้องรู้สภาพที่แท้จริงของตัวเราเอง ไม่เช่นนั้นแล้ว เราจะไม่ทราบว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากพระคริสต์ เราต้องเข้าใจถึงภัยอันตรายของเราเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะวิ่งหาที่ลี้ภัยไม่ได้ เราจะต้องรู้สึกถึงความเจ็บปวดของบาดแผล ไม่เช่นนั้นเราก็ไม่หวังที่จะได้รับการรักษา พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเจ้าพูดว่าข้าเป็นเศรษฐีและข้าร่ำรวยแล้ว ข้าไม่ต้องการสิ่งใดเลย เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพช น่าสังเวช เจ้ายากจน ตาบอด และเปลือยกาย เราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟจากเรา เพื่อเจ้าจะมั่งมี และให้เจ้าซื้อเสื้อผ้าสีขาว เพื่อจะได้สวมให้พ้นจากความอับอายที่ต้องเปลือยกาย และซื้อยาหยอดตาของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้แลเห็น จากในวิวรณ์บทที่ 3 ข้อ 17 และ 18 ทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์คือความเชื่อที่มีการกระทำด้วยความรัก สิ่งนี้เท่านั้นที่ทำให้เราเข้าสนิทกับพระเจ้าได้ เราอาจจะมีความกระตือรือร้น เราอาจทำงานมากมาย แต่หากไม่มีความรัก คือความรักที่สถิตอยู่ในพระทัยของพระคริสต์ เราก็ไม่อาจจะเข้าร่วมครอบครัวแห่งสวรรค์ได้ แล้วติดตามฟังตอนต่อไปได้ใหม่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ